โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ คุณกำลังรับชม PKR Channel ครับ แล้วผมก็อยู่ในเกม จี ที เอ V Online กับคุณแมนคาแนมมิ่งคนเดิมนะครับผม นี่
เย่สวัสดีครับ
อ่า แล้วก็คลิปนี้พวกเราสองคนไม่ได้มาเถื่อนไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ แต่จะมาขอบคุณ เราจะมากล่าวขอบคุณคนดูทุกคนนะฮะ ขอบคุณเรื่องอะไรก็
ใช่
สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย Channel PKR มียอด Subscribe ทะลุ หนึ่งหมื่น แล้วฮะ ก็ดีใจ ดีใจมาก <laughs> ก็เลยจะมาขอขอบคุณทุกคนนะ
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าคนดูใหม่ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ ทุกการกด Subscribe กดแชร์เนี่ยมีผลต่อผมหมดทุกอย่าง มา แล้วก็มันจริงๆอ่ะไอเรื่อง Subscribe เนี่ยมันผมมันเกินคาดมากอ่ะ ตอนแรกผมหวังไว้แค่แบบประมาณพันหนึ่งอ่ะ อ่ะ ครั้งแรกที่ผมได้พันหนึ่งอ่ะ คือแบบปล่อยวางแล้วอ่ะ ลอยตัวแล้วอ่ะ คือแบบโอเคละ พันหนึ่งก็คือพอใจละ แต่วันนี้มันได้ถึงหมื่นก็โหซึ้งฮะ
อ่า
แต่ก็ไอเรื่อง Subscribe เนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไร ที่ผมต้องการหรอก ผมต้องการอย่างเดียวก็คือคนดู อยากให้คนดูมีความสุข
ใช่ ครับ
นะฮะ เพราะว่าผมทำเพื่อให้เพื่อให้ความสุขแก่คนดูให้รอยยิ้มนะฮะ ไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนอะไรเลย ก็ทุกคลิป
ใช่ครับ
ใช่ ทุกคลิปเนี่ยที่เราจะทำกันเนี่ย เราจะปรึกษาคุยกันก่อนว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ถ้าเราทำสิ่งนี้คนดูจะมีความสุขไหม อะไรยังไงใช่ฮะ
ใช่ครับ เรียกว่าเตรียมกันก่อนนะสักเป็นวันน่ะ
ก็ ใช่ เตรียมเตรียมเยอะฮะ
ทำไงคนดูจะมีความสุขใช่ฮะ
ใช่ แบบเตรียมสคริปต์เตรียมนู่นเตรียมนี่ก็ทำเพื่อคนดูล้วนๆเลยฮะ
เตรียมเยอะมาก
ก็นะ ผมไม่ได้สรรหาคนดูใหม่หรอก แต่อยากมอบสิ่งใหม่ๆให้คนดูเก่าๆ อ่า
yeah
แล้วก่อนอื่นเลยก็จะมี Special Thanks นะฮะ ขอบคุณพิเศษ อันแรกเลยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในโซเชียลหรือเพื่อนในชีวิตจริงนะฮะ ก็ขอขอบคุณ อย่างที่สองต้องขอบคุณพี่เบ พี่เบจาก บี อาร์ เอฟ นะฮะ ที่คอยให้คำปรึกษานู่นนี่ แล้วก็คอยชวนผมไปเล่นเกมด้วย ก็ต้องขอบคุณจากใจ นะฮะ ส่วนอันที่สามก็ต้องขอบคุณคุณแมนคาแนมมิ่งเนี่ยแหละฮะ ที่นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> ที่
<laughs>
ที่คอยมาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ แล้วก็ช่วยคิดแผนการสนุกๆ จะได้มีคลิปให้พวกคุณได้ดูกัน
ใช่ครับ
อ่า
ช่วยๆกันไป
ใช่
ยาว
แล้วก็ อาจจะมีบางคำถามที่คนดูอยากรู้นะฮะ มันจะเป็นคำถามอะไร เดี๋ยวคุณแมนคาแนมมิ่งจะเป็นคนถามผมเองนะฮะ อ่า เริ่มจากคำถามแรกเลยแล้วกัน
ๆอ่า โอเคฮะเอ่อ PKR ย่อมาจากอะไรครับ
ก็ PKR เริ่มแรกที่ผมสร้างช่องเนี่ย ผมไม่ได้นึกคำเต็มไว้ แต่ผมนึกคำย่อไว้คือ PKR ซึ่งความหมายมันคืออะไร เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้เลยฮะ
<laughs>
แล้วก็สรุปสั้นๆว่า ไม่มีชื่อเต็มนะ มีแต่ชื่อย่อๆ คือ PKR
อ่า
อ่า โอเคครับ
อ่า ต่อมาคำถามที่สองครับ คิดยังไงถึงได้ทำช่องนี้ขึ้นมาฮะช่อง PKR Channel เนี่ยฮะ
ก็โอ้โหย้อนไปนานเลยฮะ ช่วงนั้นผมอยู่ประมาณป ห้า ป หก แล้วมั้ง ก็เพื่อนผมมันแนะนำให้ไปดูเบลิเฟอร์เนี่ยแหละฮะเขาแนะนำผมให้ไปดูตอนแรกผมก็ไปดูไง
อ่า
ตอนนั้นผมยังแทบไม่รู้จัก YouTube เลยอะยังไม่ค่อยได้ใช้พวกโซเชียลเท่าไหร่ไง ยังเล่นวิ่งซ่อนแอบกับเพื่อนอยู่ แกก็แนะนำให้ไปดู เพื่อนก็แนะนำให้ไปดูพี่เบ้ครับผมก็ไปดู ทีนี้ก็ชอบติดใจไงมันเถื่อนๆอะไรดีผมก็เออมันดีทีนี้เราก็เกิดจุดประกายความคิดคิดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ดิวะเออประมาณเนี้ยแบบคิดอะเขาทำได้เราก็ต้องทำได้แต่ประมาณเดือนสองเดือนแรกอะผมก็ยังคิดคิดอยู่ได้แค่คิดได้แค่ฝันนั่นแหละ
อ่าครับ
แล้วก็มาเริ่มเริ่มลงมือทำตอนช่วงปิดเทอมปิดเทอมป
อ่า
หก ขึ้นม หนึ่ง อ่าก็ไปเริ่มทำ
โอ้โห
โดยตอนตอนแรกเลยอะไม่ได้ไม่มีความรู้อะไรเลยฮะเปิดคลิปมาก็ใช้คำพูดประมาณประมาณก๊อปพี่เบมาอะไรประมาณนั้นแต่ไม่ก็พี่เบแกก็สวัสดีครับผมคือเบลิเฟอร์ใช่ไหมผมก็เริ่มสวัสดีครับผมคือ PKR อะไรอย่างเงี้ยก็ก๊อปก๊อปมา
อ่า
แล้วก็ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยมีแต่ด่าล้วนๆแล้วก็ยิงไปยิงมาสมัยที่ จี ที เอ ไอ วี ยังเล่นยังแหลกอยู่อะฮะผมก็เริ่มทำคลิปมา
โอ้เก่าแล้วนะ
เก่ามากเก่ามาก channel ผมมันสร้างประมาณปี
<laughs>
สองพันสิบสอง มั้งเดือนสิงหา <laughs> จำได้หมด
อ่า
ใช่ก็ตอนแรกทำไปก็ไม่มีคนดูหรอกฮะ ตอนแรกทำไปก็หวังอยู่แบบเฮ้ยจะมีคนดูนู่นนี่ไหมก็ทำไปปรากฏว่าก็ไม่มีคนดูแต่ไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะ ทำไปไม่มีคนดูเราก็ทำต่อเพราะว่าอย่างน้อยคนที่ดูก็คือเพื่อนผมที่โรงเรียนเนี่ยแหละ
อ่า
พวกเพื่อนๆก็คอยดูคอยนู่นคอยนี่
ใช่
ก็โอเคก็มีความสุขในระดับหนึ่งอะ พอช่วงแรกทำแบบอัดคนเดียวใช่ไหมอัดคนเดียวก็เริ่มเหงาๆก็ชวนเพื่อนชวนเพื่อนเฮ้ยมึงอยากร่วมร่วมคลิปกับกูไหมแล้วก็นัดกันเล่น
อ่า
Killing Floor ก็โอเคฮะเป็นความทรงจำที่ดีอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้
ใช่ครับ
แรกๆเลยอ่ะผมไม่ค่อยมีคนดูหรอกก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะ ทำมาเรื่อยๆจนถึงพัน subscribe แบบตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งพันอ่ะคือแบบสรรหาเองโดยตลอดหามาเองเลยแล้วทีนี้ผมก็รู้จักกับพี่เบย์ไงแล้วก็ผมก็ได้ทำคลิป เอช วัน แซด วัน เป็นเกม Survival เนี่ยแหละ แล้วคลิปนั้นผมได้ไปสัมภาษณ์ฝรั่งให้เขาได้พูดคำไทยอ่ะก็คือไปให้เขาพูดคำภาษาไทยอ่ะอ่าแล้วมัน
อ่าครับจำได้
เลใช่แล้วเรตติ้งมันดีฮะทีนี้พี่เบย์แกเลยช่วยแชร์ แกเลย support ช่วยแชร์ให้ทีนี้คนดูก็แฟนคลับพี่เบย์แกก็มาดูคลิปผมแล้วก็เฮ้ยชอบก็เลยติดตามผมมาแล้วก็
อ่า
sub ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแหละฮะจนมาถึงวันนี้ก็หมื่นกว่า
อ่า
sub ก็เป็นอะไรที่ดีมากฮะ
โอเค
คือเป็นเป็นเรื่องยาวอ่ะเป็น
อะ
story เลยอะ <laughs> ถ้าผมมีโอกาสเขียนหนังสือเดี๋ยวจะเขียนไว้นะฮะแต่ยังไม่รู้เราจะเขียนตอนไหนโอเคก็มีเท่านี้ฮะ
โอเค โอเค คำถามข้อที่สาม คิดว่าอนาคตเนี่ยต่อไปจะทำอะไรอาจจะเป็นภายในเดือนนี้ ปีนี้หรือว่าปีหน้าต่อๆไปนี้ยังจะมีอะไรอะไรมีอะไรมีโปรเจกต์อะไรที่วางแผนเอาไว้แล้วอะไรอย่างนั้น
ก็ ก็ในผมไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยฮะสำหรับ YouTube ผมก็ทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เพราะผมผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องจริงจังอะ คือผมทำเป็นเวลาว่างไงไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องพวกนี้
อ๋อ
ก็มีเวลาว่างก็จะทำแต่ถ้ามีแฟนคลับหนาๆขนาดนี้ก็ต้อง <laughs> หาเวลาทำบ่อยๆแล้วล่ะฮะ แต่ช่วงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยผมยุ่งจริงๆแล้วเลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยคนดูด้วย
อ่า
เพราะว่าการบ้านอะไรเงี้ยมันมันเริ่มเยอะมากเลยไง
ใช่ฮะ
ก็พยายามจะหาเวลาว่างเนี่ยมาทำคลิปให้ได้ดูกัน โปรเจกต์โปรเจกต์ในอนาคตผมยัง ไม่ได้คิดไปไกลมาก เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาคือสเปคคอมเนี่ยผมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ทีนี้เกมเกมใหม่ๆมาเกมเนื้อเรื่องใหม่ๆมาก็คอมรับไม่ไหวเลย
อ่าฮะ อ่า
ไม่ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าถ้าทำไปมันจะ lag แล้วก็คนดูจะไม่มีความสุขกันนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็ เอาง่ายๆสั้นๆ อนาคตจะเป็นอย่างไร เราจะดูไปด้วยกันอ่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ
ใช่ฮะ โอเคฮะ ทีนี้คำถามข้อสุดท้ายละผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่เริ่มทำจนถึงจนถึงจุดจุดเนี้ย
โอ้ผ่านมาเยอะฮะ
ดีไลท์อะไรบ้างอ่า
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันสิบหก เนี่ย ผมบอกเลยว่า สองถึงสาม ปีแรกเป็นยุคมืดของ PKR เลยฮะ มันไม่เชิงเลวร้ายเท่าไหร่
อ่า
แต่มันเป็นยุคของความเงียบเหงา เราทำคลิปไป ตอนนั้นไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ มีคนดูก็คือพวกเพื่อนๆผมเนี่ยแหละ ก็เป็นช่วงที่เงียบเหงา แต่ก็มีความสุขอะมันก็ทำความสุขให้ผมได้มั่ง
อ่าฮะ
ผมก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแหละ จนกระทั่งพี่เบแชร์เนี่ยก็เริ่มเริ่มคึกคักละ เริ่มมีคนดูมาดูละ เริ่มมีพวก
อ่า
เพื่อนๆพี่ๆจากโซเชียลเข้ามาดูมาติดตามกันก็โอเค ส่วนผ่านเรื่องร้ายๆ เรื่องร้ายๆนี่ไม่ไม่ค่อยเกิดกับผมนะ เพราะผมไม่ได้ไปสร้างศัตรูอะไรกับใครไว้มาก แทบไม่ได้สร้างเลยฮะ
อ่าฮะ
ผมเน้นความสงบ <laughs> เน้นแบบอยู่ตัวตัวเองอะแล้วก็อยู่กับเพื่อนฝูงแบบเฮฮา
โอเคครับ
ใช่ แล้วก็เรื่องดีๆก็มีนะฮะแต่ขอนึกก่อนเพราะว่ามันมันมีอะไรบ้างวะเรื่องดีๆ อย่างแรกเลย ผมได้เพื่อน ผมได้เพื่อน ผมได้นู่นได้นี่ ได้ประโยชน์อะคือมันเป็นประสบการณ์อะ แล้วก็ฝากเลยฮะว่าน้องๆคนไหนที่แบบคิดที่อยากจะลองทำอะ อย่าแค่คิดฮะ ลองทำดู
ทำไปเลย
ใช่ แล้วจะรู้ว่ามันคุ้มครับ ตอนแรกๆก็อาจจะไม่มีคนดูก็ทนไปหน่อยฮะ ถือว่าเราทำดูเอง อ่า พอไปไปมาๆถ้าผลงานเราดีพอ
อ่า
คนดูก็จะเข้ามาเอง เนี่ยแหละฮะก็จะ
อ่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ อย่ามองว่าตัวเองทำไม่ได้ฮะ เพราะว่าตอนแรกผมก็มองว่าผมทำไม่ได้หรอก แรกๆเลยที่ได้ร้อยกว่าซับผมก็เออ มันตันเท่านี้แหละ แต่ผมก็ไอ้นี่ไง
อ่า
ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้หวังอะไรอะทำไม่ได้หวังอะทำไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วสุดท้ายน่ะก็ได้หมื่นกว่าก็โอเคละ ภูมิใจ
อ่าโอเคภูมิใจ
โอเคฮะ ก็ คนดูเนี่ย ฟังผมกับคุณแมนคุยกันคงไม่พอหรอก เดี๋ยวผมจะ
ใช่
ตัด <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดคลิป ไอเอาช่วง moment ต่างๆ ของคลิปเก่าๆ ผมมาให้คนดูได้ดูกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น จี ที เอ เป็น Counter เป็นพวกเอช
อือฮึ
วัน แซด วัน เดี๋ยวจะเอา Funny Moment ฮาๆมาให้ดูกัน โอเคก็เชิญดู
ใช่ฮะแต่ที่ผ่านมานะ
ใช่ที่ผ่านมานะฮะ ไม่ใช่คลิปใหม่ เป็นคลิปเก่าๆ แต่เป็นช่วง โอเค จะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยครับผม คุณอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ย อยู่ข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปหา
ไหนวะไม่เห็นอยู่ไหน
เห็นหรือยังขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เย็ ด
เฮ้
เย็ด
ย
<laughs> หายแล้วหายแล้ว
เริ่มเลยไหมเอาเลยไหม
จัดเลย
สองหนึ่ง
เย้ <laughs> แหลกชิบหาย
สุดยอด เร็วเร็วเร็ว
เป็นไงเป็นยังไง
เย่เย่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เย่ เย่
เย่
โอ้ไร
เย
กำลังส่นุกกำลังสนุกกับกะลี
สนุก สนุก
คอยดูกูให้ดีนะเว้ย โอ้ เจ็บโคตรหนักอ่ะ
เหี้ยอะไรมึงตะโกนนี้
เออนั่น
มึงตะโกนไม่ใช่มึงตะโกนนี้อะไรของมึง
เอ้
เฮ้ย
ยเอาว่ะ วู้
ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
ดีเกิล สามนะฮะ เป็นยังไง
พี่ตีมึงดู
สุดยอด
ดูวินโดว์
มัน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 สเต
อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยไม่
ล
เกมมันทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เว้ย
ตีแม่งทอนในตอดไอ้เหี้ยแม่งใช้มีดฟันกูแล้วกูวิ่ง
มันกู้อยู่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 ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเอา
มึงอย่าโลภ
ไอ้เหี้ยหาเหี้ยสุกี้เลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยตีมึงจะออก
เฮ้ยมันมันเข้าทางแยกมา
มันไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
มันจอดอยู่ด้านบน
ไอ้ยาพี่จี ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกิดเกิดไปเกิดไป
เฮ้ยเอาใหม่ ต่อต่อต่อ
เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ย่อท้อต่อความลำบาก
ไปต่อไปต่ออยู่ในนี้ดักดักแม่งเนื้ออะไรมา ออกมามึงตายหาแน่เฮ้ยเราอาจจะไม่ได้เงินแต่กูจะเอาชีวิตพวกมึง
ไอ้เฮียนี่โทรมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเอารถเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเย็ด
หมด ตายแบบพาสซีฟหมด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วผมตายด้วยไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน ไอ้รถไฟรถไฟรถไฟขึ้นเอ้ยไม่ทันว่ะขึ้นไม่ทัน เร็ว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 
รถไฟบวกตำรวจไหม
เฮ้ยเอาปะเดี๋ยวผมลองเสี่ยงดู
เออ
เย็ด เฮ้ย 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 คุณ เย็ด เย็ด เย็ดแค่ เหี้ยโคตรโหด เย็ด เย็ด ไอ้เหี้ย อ่า you say คุย Oh shit, oh fucking arrow. Oh oh stop stop don't stop stop shooting. ไอ้เหี้ยมึงหยุดพูดคุยได้แล้ว Oh shit, don't fight, we can be friends. No. ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูตายเกิดใหม่กูเจอคนแม่งสู้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไม่เห็นกูเว้ยหรือว่ามันเห็นวะ
Get over here.
โอเค one Thailand word uh, you say พ่อมึงตาย
บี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 ห้องตาย
เฮ้ยผมผมว่าผมว่าตรง
เฮ้ยคุณข้ามเขาลูกนี้ไปได้ไหมข้ามเขาลูกนี้
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงนอนปอบนอนนอนนอน นอน จะวิ่งวน จะวิ่งวนทำไม นอน กดซัดกดซัด จะไปวิ่งวน
เฮ้ยเฮ้ยโดนจริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครยิงใครยิงใครยิง
เดี๋ยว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 
อยู่ใกล้รถถัง
มันยิงไปไหนลองดูรถถังดิวิถีกระสุนมันไปที่ไหนเอ่ย ไม่มีคนยิงนำวิถีเหมือนเดิม
อุ้ยอุ้ยรถถังระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดต่อหน้าถอยถอยถอย
ขึ้นบนขึ้นบน
อุ้ยอุ้ย
นี่ผมอยู่นี่นั่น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 รถใครนั่นรถใครดูดิดูดินั่นรถใคร
รถเฮ้ย
เฮ้ยรถศัตรู
เฮ้ยเฮ้ยยิงหัวยิงยิงยิงหัวได้ยิงหัวได้
sniper ไม่นะมึง โดนไหมไม่โดนโดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยกันกระสุนหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหนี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 
เฮ้ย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 
หนีหนีหนี
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อุ้ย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 
อุ้ยตาย
ตายเหรอตายเหรอ
ตายดิ
เอาชิบหาย
ไม่เหลือไม่เหลือซาก เกิดไหนเอ่ย
อุ้ยโอ้ยตายด้วย โอ้โหทีนี้ดับสนิทเลยครับ ดับสนิทเลยฮะอ้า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  อ้า คุย พอไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว โอเคฮะเป็นยังไงกันมั่งกับวิดีโอที่ได้รับชมนะฮะถึงมันจะไม่ยาวมากแต่ก็หวังว่ามันคงสร้างความสุขให้คนดูได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็น จี ที เอ นะเพราะว่า Channel ผมก็ส่วนใหญ่จะลงจะลงแต่เกม จี ที เอ เพราะเป็นเกมที่ได้รับความนิยมของ
อ่า
Channel ผม ก็เกมอื่นเกมอื่นไม่รู้จะลงอะไรฮะแต่ก็เดี๋ยวจะสรรหา
ใช่
<coughs> ขอไป เดี๋ยวจะสรรเดี๋ยวจะสรรหามาลงให้นะฮะ
<laughs>
เออ แล้วก็ฝากถึงคนที่ติดตามผมผ่านทาง YouTube แต่ไม่ได้ติดตามผมใน Facebook ก็
อ่า
เวลามีข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ย ผมจะลงผ่านทาง Facebook Page PKR นะฮะ ก็ถ้าใครสะดวกก็แวะไปกดไลค์แล้วก็ติดตามข่าวสารจากช่องผ่านทางช่องทาง Facebook ได้เลย มันน่าจะสะดวกต่อการรับข่าวใหม่ๆ แล้วก็ไม่นานมานี้เองนะฮะ ผมได้เชิญชวนไปเขาเรียกว่าไปทำอ่ะ ไปทำช่องผ่านทาง Twitch ถ้าเป็นถ้าคุณเป็นคนดูของพี่เบนน่ะน่าจะรู้อยู่ว่า
อ่าฮะ
Twitch คืออะไร Twitch เป็นช่องทางคล้ายๆ YouTube เลยฮะ แต่จะเป็นการถ่ายทอดสดสตรีมมิ่ง
อ่า
ก็ ผมว่าจะลองโยกไปใช้ช่องทางนั้นดู เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีๆ กว่าเดิมเป็นประสบการณ์ใหม่นะฮะ
อ่าฮะ
ก็ใครที่อยากติดตามผมผ่านทางช่องทางนั้น เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ช่องผมไว้ด้านล่าง description นี้ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะฮะ แต่ก็ไม่ลืม YouTube เหมือนเดิม ก็ถ้าผม live stream เสร็จ เดี๋ยวจะพยายามเอาคลิปนั้นนะมาลงใน YouTube อีกทีนึงนะฮะ มา
โอเค
ก็คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ ก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณจากใจเลยที่ติดตามกันมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ผมมองทุกคนสำคัญหมดครับ มา แล้วก็สุดท้ายนี้นะ ติดตามกันต่อไป คลิปนี้ผมกับคุณแมนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เถื่อนกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ